สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักของยี่ห้อ KOMATSU นะลูกค้าครับเป็นรุ่น WA 270 รุ่น 5 นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับตัวนี้ก็แน่นอนนะฮะ270 นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นรถตักที่เป็นสายเน้นความคล่องแคล่วคล่องตัวนะฮะของตัวรถนะฮะเป็นหลักเลยนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยนะฮะถ้าเกิดเทียบไซส์บุ้งกี่นะฮะก็จะเทียบเท่ากับตัวประมาณ WA 320 นะลูกค้าครับแต่ว่าเจ้าตัวที่เป็นรหัส WA 270 เนี่ยเขาทำออกมาเพื่อนะฮะเพิ่มความคล่องตัวให้กับตัวรถนั่นเองนะครับก็คือง่ายๆเลยนะฮะบุ้งกี่เนี่ยเท่ากับตัว 320 นะฮะเป็นบุ้งกี่ที่มีขนาดบุ้งกี่ 3 คิวนะลูกค้าครับเท่า 320 หรือว่า WA 300 เลยแล้วก็เบอร์ยางเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะฮะเท่ากันนะครับเป็นขนาดยางเบอร์ 20.5 25 นะครับแต่ว่าอย่างที่จุดแตกต่างของเขาเนี่ยก็คือว่าในตัว 270 รุ่น 7 นะฮะตัวคัสซีของตัวรถนะฮะเขาจะทำออกมาให้มันเล็กกว่าตัว 320 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคัสซีของเขาเล็กปั๊บเนี่ยขนาดน้ำหนักตัวของตัวรถเขานะฮะจะเบามากยิ่งขึ้นนะฮะและก็พอด้วยความที่ตัวรถเขาเบามากยิ่งขึ้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเวลาทำงานนะฮะเขาจะทำงานได้ไวแล้วก็คล่องแคล่วคล่องตัวมากกว่าตัวรถตัก320นั่นเองนะครับก็จะเหมาะกับลูกค้าที่แบบว่าเอาไปใช้นะฮะหน้างานที่แบบว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะพื้นปูนไม่ได้เทหนานะครับพื้นปูนเทบางแต่ว่าต้องการไซส์บุ้งกี่ที่เป็นขนาด 3 คิวนะฮะแล้วก็ต้องการแบบว่าใช้งานในหน้างานเนี่ยทำงานแข่งกับเวลานะฮะต้องการรอบของตัวรถที่มันไวๆจัดๆนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่น 5 นะเรียกได้ว่ารุ่น 5 เนี่ยก็เป็นรุ่นที่ลูกค้านะครับนิยมชมชอบกันมากๆอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ารุ่น 5 เนี่ยนะฮะลูกค้าครับเขาจะได้เป็นนะฮะ body โฉมใหม่นะครับระบบ control ภายในเนี่ยเป็นโฉมใหม่นะฮะเกียร์ก็เป็นโฉมใหม่นะครับแต่ว่าเขายังคงความดูแลรักษาง่ายในส่วนของเครื่องยนต์ไว้อยู่นั่นเองนะครับเครื่องเนี่ยยังใช้งานนะฮะเป็นเครื่องยนต์ direct ธรรมดาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอด้วยความที่เขาเป็นเครื่อง direct นะเรื่องการหาช่างการซ่อมบำรุงการ maintenance เนี่ยก็จะยังทำได้ง่ายอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ไหนๆเราพูดถึงเครื่องยนต์แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะฮะเครื่องยนต์ของเขากันหน่อยนะครับเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้นะเขาก็จะใช้งานเครื่องนะครับเป็นเครื่องยนต์ 6 สูบเทอร์โบนะลูกค้าครับเครื่อง6สูบเทอร์โบนะตามสไตล์รถตัก 3 คิวเลยแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้นะครับเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์KOMATSU 6D 102 นั่นเองนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะเดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นสภาพนะฮะหน้าตาในส่วนของฝั่งหัวฉีดของเขานะลูกค้าครับนี่นะฮะ270นะครับจะตีตาด้านข้างแบบนี้ทั้ง2ฝั่งเลยนะครับแล้วก็พัดลมด้านหลังแน่นอนอย่างที่ได้แจ้งไปว่าเป็นโฉมใหม่ระบบใหม่หมดเลยนะเพราะพัดลมด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะใช้งานเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่นั่นเองนะครับความเร็วรอบของเขานะฮะจะหมุนเร็วขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับไม่ต้องแบบว่ามาคอยมีสายพานคอยดึงกำลังเครื่องยนต์แบบรุ่นเก่าๆแล้วนะตัวนี้เนี่ยแยกปั๊มออกมาเลยแล้วก็หมุนเร็วขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์เลยนะครับนี่270รุ่น5นะครับเดี๋ยวเปิดดูอีกข้างหนึ่งกันบ้างนะครับชึบนี่อันนี้เป็นฝั่งเทอร์โบนะเนี่ยดูใกล้ๆกันนะครับ นะครับ เนียนสวยทุกจุดนะฮะแห้งดีมากๆจุดรั่วซึมไม่มีเลยนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยนะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะครับออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่นะฮะแขนเขินนะครับแห้งดีหมดนะครับรอยร้าวรอยดำไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์เนี่ยก็ตามสไตล์รถตักรุ่นใหม่นะครับตัวนี้เขาจะใช้งานเป็นระบบปั๊มไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆลูกเกียร์กันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขอไปดูลูกค้าแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมาตัดกันต่อนะฮะโอเคครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันนะฮะนี่นะครับในส่วนของตัวนะเกียร์ของเขาก็ตามที่แจ้งไปเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพลูกเกียร์ของเขากันก่อนนะครับนี่ นะครับก็จะเป็นลักษณะในส่วนของลูกเกียร์นะฮะแล้วก็มีตัวปั๊มไฮดรอลิกเข้ามาคุมนะซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าการใช้งานของเขานะครับลูกค้าครับเราจะสามารถใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าการใช้งานของเขาเนี่ยเราใช้เป็นแบบเกียร์ automatic แบบใหม่นะครับก็คือผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวเลยนะครับไม่ต้องมานั่งไล่เกียร์1 2 3 4แบบรุ่นเก่าแล้วนั่นเองนะครับเวลาขับใช้งานเนี่ยก็บอกได้เลยว่าง่ายมากนะฮะโอเคเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test กันนะครับนี่นะฮะหน้าตา feeling ด้านบนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับลองนั่งเลยนะครับ นี่ feeling ก็จะประมาณนี้นะครับ control นะฮะตามสายรถตัก 3 คิวเป็น control คู่แบบนี้นะครับขึ้นลง1ตัวแล้วก็คว่ำหงาย1ตัวนั่นเองนะครับนี่นะฮะ test ปั๊มเลยนะฮะ ชิป นี่กดตัวลอยได้สบายสบายชิวๆนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวลองยกแขนให้ดูด้วยนะครับ นี่นิ่มนะครับตัวนี้นะครับปั๊มเปิมก็ยังทำงานได้แรงนะฮะนิ่มแล้วก็ไวดีปกตินะครับตัวนี้นะครับมาเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันนะครับในส่วนของเกียร์ก็ตามที่ได้แจ้งไปเป็นเกียร์ automatic นะผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวนะครับตัวนี้นะครับอ่ะกดเบรกมือก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับกันเลยนะฮะ จุดเด่นนะฮะหลักๆของพวกเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกหรือว่าเกียร์ออโต้รุ่นใหม่ๆนะครับลูกค้าครับก็คือความแรงนะฮะและก็รอบในการทำงานของเขานั่นเองนะครับพวกนี้เนี่ยนะฮะเกียร์นะฮะจะค่อนข้างทำงานได้แรงมากๆแล้วก็ speed ต้นของเขาเนี่ยนะฮะความไวในการทำงานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงตามเท้ามากๆนะครับก็คือแบบปื๊ดป้านะฮะเหยียบไปเนี่ยเราไม่ต้องรอรอบเลยนะครับแป๊บเดียวมาเลยนะครับเนี่ยนะฮะปื๊ดนะฮะ นิ่มนะครับพวงมาลัยนะฮะก็อย่างที่ได้แจ้งไปว่าเขาเน้นความคล่องตัวนะครับของตัวรถเป็นหลักนะพวงมาลัยนะฮะปั๊มปึ๊มนะฮะพวงมาลัยของเขาเนี่ยค่อนข้างจะนิ่มนะฮะแล้วก็มีความคล่องตัวที่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับเนี่ยนะฮะเหยียบปูดพุ่งปั๊บนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับของระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยก็คือว่าเวลาที่เราผ่อนคันเร่งของตัวรถนะครับลูกค้าครับเขาจะมีตัวช่วยนะฮะชะลอความเร็วตัวรถไปในตัวด้วยนะครับเนี่ยนะสังเกตว่าผมจะไม่ได้เหยียบเบรกนะลูกค้าครับแต่ว่าเวลาที่ผม ชะลอความเร็วนะลูกค้าครับเนี่ยนะฮะพอยกเท้าชะลอความเร็วปุ๊บเขาจะค่อยๆชะลอความเร็วแล้วก็จะค่อยๆเบรกเนี่ยให้รถเนี่ยหยุดอยู่กับที่ไปเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าดีมากๆเพราะว่าถ้าเกิดเราขับใช้งานกันทั้งวันนะลูกค้าครับเราจะขับได้แบบว่าสบายสุดๆเลยนะฮะเหมือนกับว่าเราใช้งานขาเนี่ยแค่ข้างเดียวเท่านั้นนะครับเบรกนี่แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับเนี่ยนะฮะเหยียบปุ๊บพุ่งนะฮะผ่อนปุ๊บนะฮะก็จะค่อยๆเบรกแล้วก็ให้มันหยุดอยู่กับที่ไปเองนะครับแบบนี้นะครับดีมากนะฮะเบรกนี่คือแบบใช้แค่ตอนฉุกเฉินเท่านั้นเลยนะตัวนี้นะครับ โอเคอันนี้นะฮะก็จะเป็นการพาชมสภาพรอบคันนะสภาพภายในนะครับแล้วก็เป็นการลองขับ test นะครับเบื้องต้นนะของเจ้าตัว KOMATSU WA 270 รุ่น 5 คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับผมเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA 270 รุ่น 5 คันนี้นะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าที่ต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะฮะแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาหล่อสวยแห้งสวยทั้งคันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของพวกเครื่องนะฮะปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นครบแรงดีหมดเลยนะครับเอาไปก็สามารถพร้อมลุยงานได้เลยนะครับคันนี้นะครับแล้วก็ค่าตัวของน้องเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็อยู่แค่ล้านกลางๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับเจ้าตัว KOMATSU WA 270 รุ่น 5 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ